ไปละ ฮะ มันศัตรูบ่ ฮะ กูเป็นคนอยู่เบื้องหลังนี่ ฮะ เอ้ย เอ้ย บ้า จอน เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้บ้า ไอ้สัตว์แล้ว อย่าอยู่เลย ฮะ เอ้ย เอ้ย มึงจะเป็นจังใด ไอ้พวกควย มึงเป็นคนอยู่เบื้องหลังนี่ กูบ่สน เอ้ย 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 เฮ้ย ไอ้บ้า บ่ออกไปง่ายๆ ดอก มึงอย่าอยู่เลยล่ะ เอามึงออกไป นี่ นี่ มันเอาหน้ากูออก เออ มึงนะ มึงนะ ไอ้นักมัธยมใหญ่ๆ นี่ฮะ เออ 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 เฮ้ย นี่ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ แทงหลังกู เฮ้ย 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 หลัง หลัง ดึง ดึง เออ เออ เฮ้ย มึง เฮ้ย ไป มึง มา มา เฮ้ย เออ เออ วัดคนขวา ไอ้ เออ เออ มึง เฮ้ย เอ้ย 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 เออ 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 มันอย่าเอาหน้ากูมา กูบ่ยอมเว้ย ดันเข้าไป ดันเข้าไป เออ ดันเข้าไป มึง เออ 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 ไป เฮารอดแล้ว เออ พระเจ้าช่วย เออ เออ ไปเถอะ เร็ว เออ